I've been here all night. Ariana. I've been here all day.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้ำแข็งเลยที่ช่อง ที จี Society ค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับรุ่นนี้เลย ASUS Zenfone Zoom S ค่ะ เขาบอกว่าเป็นการผสานเทคโนโลยีของกล้องสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุด
And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation.
เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็นี่เลยค่ะ ในกล่องก็ต้องมีตัวเครื่องเนื้อตัวนี้เนี่ยกล้องนะคะก็เป็นกล้องคู่แล้วนะคะสำหรับ ASUS เป็นรุ่นแรกเลยที่เป็นกล้องคู่ค่ะ ต่อไปก็จะมีคู่มือมาให้เนี่ยอ่านกันทุกคนเลยใช่ไหม <laughs> แล้วก็เคสค่ะจะเป็นเคสซิลิโคนแบบนี้ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอันน้อย นี่ค่ะ แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์สำหรับไว้เสียบชาร์จนะคะ หูฟังตัวนี้จะเป็นแบบ in-ear มาพร้อมกับตัวซิลิโคนที่เอาไว้เปลี่ยนนะคะ เพื่อความสะอาด ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะคะ ก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ Type C แล้ว แล้วก็สาย โอ ที จี ค่ะ เป็น Type C เหมือนกัน นี่ก็จะมีประมาณนี้ค่ะในกล่องสำหรับตัว body นะคะ เป็นสิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่ารุ่นนี้นะคะ เขามีทั้งความบางแล้วก็ความเบา โดยที่ความเบาเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเอง ส่วนความบางเพื่อนๆดูค่ะ นี่เลย นี่ให้ดูมันจะบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตรเองนะคะ หน้าจอนะคะกว้าง ห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็เป็นแบบ AMOLED แล้วนะคะ ทำให้เวลาใช้งานก็ได้ภาพที่สีสดคมชัดเลยค่ะ แล้วก็กระจกหน้าจอตัวนี้ก็เป็น Gorilla Glass ห้า แล้วด้วยนะ เวลาที่เราจะขีดข่วนแบบนี้นะคะ มันก็ไม่เป็นรอยง่ายๆด้วยค่ะ
With the devil, and I know it's gonna get me in trouble. Just as long as you know you got me.
ตัวเครื่องนะคะก็ลื่นปืนลื่นปืนเลยด้วย Snapdragon หกสองห้า ค่ะ ใช้งานได้แบบไม่มีสะดุดเลย แล้วก็ตัวนี้แบตอึดมากนะคะ เพราะว่าให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกัน แล้วมาถึงไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนอะว่าซูมก็ต้องมีดีในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ รุ่นนี้นะคะ Zenfone Zoom S มาด้วยกล้องหลังนะคะ แบบ Dual Camera ที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลจ้า ส่วนกล้องหน้านะคะ ก็ให้มาถึง สิบสาม ล้านพิกเซล โดยจุดเด่นนะคะของกล้องรุ่นนี้เนี่ยจะขอแบ่งเป็น สี่ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยคือมีค่า f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นค่า f ที่กว้างมากเลยเนาะทำให้เราถ่ายภาพในที่ที่แสงน้อยๆนะคะ จะสามารถเก็บความคมชัดแล้วก็ความแสงของในภาพนั้นได้อย่างดีเลยค่ะ จุดเด่นข้อที่สองค่ะ ก็คือเรื่องความไวแสงค่ะ ทาง ASUS เขาเคลมมาว่ารุ่นนี้นะคะ มีความพิเศษในเรื่องของความไวแสงหรือว่า ISO นั่นเอง โดยที่จะสามารถดัน ISO ได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย และแม้ว่าจะดัน ISO สูงขนาดนี้นะคะ น้อยเนี่ยก็ไม่ได้มีมากจนเกินไปค่ะ ทำให้เวลาเก็บภาพเนี่ยภาพก็ยังคงความสวยงามอยู่
Get you this type of blow. If you wanna manage, I gotta try to.
ชื่อรุ่นว่าซูมใช่ไหมเราจะไม่ test การซูมก็ไม่ได้ค่ะ แต่เรา test กันเลยเนอะเขาบอกว่ารุ่นนี้นะคะ มี Optical Zoom ที่ สองจุดสาม เท่า เขาบอกว่าเป็นระยะที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเซตมาแล้วว่าเป็นระยะที่เฮ้ยมันกำลังซูมแล้วมันยังชัดยังคมอยู่ แต่ว่าถ้าเราอยากซูมได้มากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้นิดนึงก็นี่เลย ใช้มือใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ นี่จะเอากี่เท่าได้หมดเลย โดยที่จะซูมได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ สิบสอง เท่าเลย
I should give 'em up. Can't hear them no, 'cause I
และข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะคะ การถ่ายวิดีโอของรุ่น Zenfone Zoom S นะคะ ก็สามารถถ่ายแบบ โฟร์ เค หรือ Ultra เอช ดี ได้แล้วด้วยนะ แล้วก็มีกันสั่นอีกด้วยทำให้คนที่ชอบการถ่ายภาพวิดีโอนะคะ น่าจะต้องถูกอกถูกใจ และน้ำแข็งว่านะ แค่ สี่ ข้อนี้นะคะ ก็น่าจะชนะใจคนที่ชอบที่จะเล่นสมาร์ทโฟน แล้วก็คนที่ชอบการถ่ายรูปแล้วนะคะ ให้ สิบ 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 ไปเลยค่ะ
Tell them to call me Stephanie. Gun pop, and I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much. Say I should give 'em up.
เป็นยังไงคะ เจ๋งไหมล่ะสำหรับรุ่น ASUS Zenfone Zoom S นะคะ ใครที่ชอบการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ ชอบความไหลลื่นของเครื่องนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของเสียงเพลงดูหนังฟังเพลงเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน ที จี Phone ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้วก็มีโปรโมชั่นของแถมอีกมากมายเลยค่ะ ถ้ายังไงก็ลองเช็คได้นะคะ ที่ร้าน ที จี Phone หรือว่าจะติดต่อมาทางคอมเมนต์ด้านล่าง หรือว่า ที จี Phone Fanpage ค่ะ พิมพ์ ที จี Phone ไปเลย เดี๋ยวเราจะมีคนตอบให้นะ วันนี้นะคะน้ำแข็งก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ ASUS Zenfone Zoom S ก่อนนะคะ แล้วคราวหน้าเนี่ยจะมีรุ่นไหนมารีวิวอีกนั้นเนี่ยอย่าลืมพลาดนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนี้เลย now วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ